โอเคครับ ตอนนี้ก็ ขั้นตอนลงสีอาจารย์ต้นก็ กำลังเก็บรายละเอียดครับ งานนี้อาจารย์ต้นรับจบ ส่วนผมนั่งดูครับ <laughs> ปกติปกติมีแต่โค้ชลงสนามเอง นี่ก็จะปล่อยอาจารย์ต้นทำครับ ปล่อยทำทุกขั้นตอนเลย เดี๋ยวชุดหน้าเข้าก็โยนให้อาจารย์ต้น ผมก็วิ่งซื้อของให้อาจารย์ต้น แบบนี้ค่อยพอได้พักหน่อย <laughs> เอาดีๆนะ เดี๋ยวจะเคลือบเงาให้ลูกค้าด้วยเนี่ย ทำไมสีขาวหนักไปจังวะตัวเนี้ย หรือมันเป็นกับสีรถไถด้วยปะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บสีครับ เก็บให้มันทั่วถึง เพื่อการใช้งานที่ยาวๆ สนิมไม่กิน ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะสี่ทุ่มแล้ว <coughs> อ่ะ ตอนนี้ก็ออกมาทำสีอยู่ทุ่งนาครับ อยู่ที่โรงรถ ออกมาทำสีอยู่ที่โรงจอดรถ ในหมู่บ้านไม่ค่อยอยากจะทำสีเท่าไหร่ กลางคืนสีมันฟุ้ง มันเหม็นครับ เราออกมาทำอยู่ทุ่งนา อันนี้ก็อีกสองวันลูกค้าก็มารับได้เลยครับ ตัวนี้ก็ส่งไปอยู่ยโสธร ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่สิบเอ็ด สิบสองนะ ไม่ไม่รวมตัวที่ลูกค้ามาขอซื้อแบบไปทำเองนะ ดูเหมือนมันจะง่ายครับ แต่มันก็ไม่ง่ายเลย ขนาดทำต่อเนื่องทำตั้งสี่ห้าวัน วิ่งเข้าวิ่งออกลงกลึงอยู่นั่นแหละ สเปคเกียร์สเปคเฟืองท้ายรอบมันไม่เท่ากันครับ มันต้องมาจับคู่ให้ได้ ไม่ใช่ว่าจะจับอะไรยัดก็ได้ มันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้ามันง่ายขนาดนั้นมันคงทำเป็นกันทุกคน <laughs> ไป เดี๋ยว ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เหม็นสี เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนรีวิวด้วย ตอนที่ทดลองดึง เดี๋ยวจะลองใช้วินไซส์กลางดึงแมคโครดู ก่อนส่งงานลูกค้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ